Valorant check
Okay, are you ready?
Let's go
Well, baby, put it on. Rock it every day, just like that.
ไป ไปไป My Lord ไอ ดี My favorite skin Wow so เท่ Woo My bodies yeah ไม่แรงเครือ
Match found.
แมทฟาวว่ะ <laughs> กลับมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ วู้ดันไบรด่านอะไรวะน่ะโอ้โห Let's go Jet ไปอ่าแล้วกลับมาอีกแล้วกับ Valorant Funny ปีละคลิป <laughs> เหลือจะเชื่อ โอ้โหเอาวะโอ้โห อุ้ยเขาเวลเยอะกันทั้งนั้นเลยดูเวลเขาแล้วดูเวลเราเนี่ย
How many times must we turn them away?
จะ <laughs> รอด ไหม ฉันไว้ใจนายได้จะอ๋อด่านนี้นี่เองด่านไปโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยตูโอเคอ่าเป็นเดิมเป็นเดิมไป Let's go อยู่เลยดิไปเย้กูต้องไปทางไหนเนี่ยโอ้เพื่อนๆอย่าด่ากูนะ <laughs> ดึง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 อะจ๊ะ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 เฮ้ยเขาดูเดือดเขาดูเดือดเขาดูเดือดเลือดพล่านเดี๋ยวตรงนี้เหรอ โอ้ โอ้โดนด้วยครับจังหวะนี้ครับถือว่าดีจัดๆละ เฮ้ยเราเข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 าทำอะไร
Spike planted.
ไปแผนแล้วจังหวะนี้ฮะ โอ้ยเอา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 เออ มันโลกอะ <laughs> มันโลกอะ มันช็อตแรกมันได้แล้วมัน โลกอะ
One enemy.
วิเพื่อนเราเอาเพื่อนเราเอา เออมันจะเป็นคิดได้ไม่ได้นะ Let's go are you ready Woo บุดบุดบุดดูดูวะจะโจเจ เย้ตัวเองถ้าดักนี่คือเขาจะยังรู้อยู่ไหมอ่าชิบหายแล้ว Smoking Site ว่ะเอาว่ะ ฟึบอ้าว อ้าวมันมันดาวตรงนู้นแล้วว่ะอ้าว เดี๋ยว Spotted B ว่ะ
One enemy remaining. Spike down B.
เอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โห ลากคมคมโดนได้ไง นี่นี่นี่ลากอย่างมัน Let's go Let's go โอ้ โอ้ไม่เน้นช่ำเน้นหา วู้ เดี๋ยวลืมซื้อปืนอ๋อโอเค มันก็จะโลกหน่อยๆอะนะสกง skill ไม่ใช้เลยกู ไอ้เจ๊ตัวเอง มาแน่ๆมาแน่ๆ มาแน่ๆมาแน่ๆ
Hey!
มาแน่ๆครับ สุดไปเลยครับยิงมันเพื่อนยิงมันเฮ้ยเฮ้ยมัน แลดเออ
Last player standing.
แตกแตก แตกยับยับ
I surrounded by minha família.
Surrounded by มินต์มันเฮเดือดเลยเดือดเลยเอาใหม่เดือดเลย ถ้าหมอบนี่เขาจะเห็นไหมฟึบ
Keep those heels coming.
เชะ มาแล้วทางนี้อ่าแล้วต้องปิงบอกเขายังไงอ่ะ
Here.
เฮ้ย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 
Spike down A.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแน่ๆมาแน่ๆจังหวะนี้มาแน่ๆนี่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 ตรงนี้เลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเออ
Bring them.
อีหยังวะ โอ้โหจ้าเอ๋ตัวเอง เออแตก
One enemy remaining.
แตกสองเพื่อนลุยลุย โอ้ยาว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 เหมือนแตกเต้นโอ้โห
Spike down B.
คุณโน you are fucking awesome you know เอ้
So, uh, what's the plan?
ยขอใช้จักหน่อย <laughs> สกง skill อย่างอื่นกูไม่ใช้เลย เป็น duelist ปะเนี่ย duelist นี่คือเขาต้องสู้ใช่ไหมเขาต้องบุกใช่ไหม อ่าผมต้องแบบว่าเดือดหน่อยแล้ววะ
Blocking sight.
มาแล้วมาแน่มาแน่แน่มาแน่แน่มาแน่แน่ เฮ้ยเงียบ เงียบ เงียบเกิน เอ้ย ข้างหลังเหรอ อาจารย์ไม่พลาดไม่พลาด ไม่รอดไม่พลาดอะไรวะ เฮ้ยนี่ไง เออ ใส่นมเยอะ ๆเอ้ย
One enemy remaining.
อาจารย์เออแตก
thirty seconds left.
What it is?
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเออ หลังหักกันบ้างอะพวกมึงไง <laughs> แบกกูเนี่ย ไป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 ดักหน้าดักหลังตำรวจที่ล้อมหมดแล้วไปลุยลูก จะหมดแล้วไปในสามสอง ข้างหลังซ้ายสวย สวยดีครับปึ๊บ What's this ฮะ What's this ฮะ อุ้ยไม่มีไปนู่นหมดเลย เออ เจ๊
ใจ ตัวเอง
มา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหกอยู่กันหมดเลยอะครับนอนๆเออ สุดจริงเพื่อนเอ้ย เอาเลยพ่อเออพ่อเอาหน่อยพ่อเอาหน่อยลากหัวคมๆครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โหทำการเล็งเล็งพ่อเล็งหัวเพื่อนครับไม่ใช่หยอกเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมังกรมังกือเอ๊ะปืนกูปะนี่
Spike down B. For you.
ยิงเลยยิงเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลยถูก ไวเปอร์ไม่รอดแน่เพราะมีเพื่อนกูแบก
Welcome to my world.
Welcome to my world สวยสุดยอดเลยคุณพ่อล่ากหัวคมๆไปครับจังหวะนี้เอาหน่อยไว้เอาหน่อยไว้เอาหน่อยไว้เฮียมาแล้วจังหวะนี้ฮะ มันก็มาแล้ว อู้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 
Enemy spotted A.
เออ
Fire in
โอ้โห ยิงอย่างนี้ เฮ้ยโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยกูนะกู โดนกูยิงนี่มึงต้องคิดหนักแล้วนะ
One enemy remaining. Spike down B.
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอือ
Player standing.
ฮ่าซ่าไง <laughs> ซ่ากับห้าวไงเพื่อนเอาหน่อย มันอยู่ฝั่งนู้น
Find you.
เอาไงเอาไง surprise motherfucker ไหม อาจารย์เอ๋ ไม่เป็นไร nice try <laughs> กูยิงกระจายกูยังไม่ว่าเลย Let's go you ready วู้ฮู้นี่ก็ใช้ skill กี่อันแล้วเนี่ยกี่ครั้งกันเนี่ย เข้าไปแล้วเหรอเฮ้ยเขาอยู่นี่
Spike planted.
อ้อ อืมเขาอยู่นี่
Blocking sight.
<laughs> ปา smoke ไป เจ๊เอ๋ เอามืด
You will not kill my allies.
วิคิวไมอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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 สไปค์ เอา
Spike down B.
สายหลอยอะครับเอ้ยตรงนี้เหรอ อ้าว
Last player standing.
อ้าว
Spike planted. One enemy remaining.
อ้าวโดนเฉยอ่า ว้าว เดี๋ยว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 แล้วมันอยู่ไหนอ๋ออ่ากด C โอ้โห ทำไปได้ยังไงไม่อยากจะคุยอะฮัช <laughs> เฮียผมกิ๊บหายเลยเออ let's go อยู่เลยดิ วู้ เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้อีกแล้วเราตุ๋ยปะเนี่ยตุ๋ยได้ปะเนี่ย อาจารย์จ้า
Spike down A.
โดนแน่ๆมึงโดนแน่ๆกูบอกเลย โอเค ใส่นมเยอะๆไหลๆไหลๆเอาอีกแล้วเหรอ เออเอาอีกแล้วดิ โอ้
Switching sides.
switching สายแล้วว่าเออเอาเอากูต้องไปทางนู้นใช่ไหมอ่ะได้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 เออไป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 เกษตรก็ได้ไปเกษตรก็ได้ไปเกษตรก็ได้อ่ะจ้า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  เรามาหาเธอแล้วเธอไม่ต้องห่วงเธอได้ชุบเราแน่นอนอ่ะ <laughs> ท่านแน่ฮะ อะไร ให้กูเพิ่งขยับเหรอโอเคสามสองหนึ่งเฮ้ยจุ๊บ นิ่งมากนิ่งมากมือกูนิ่งมากสั่นปับปับปับเฮ้ยจุ๊บ ปาดักก่อนหนึ่ง อ้าวแตก
Spike down A.
เฮ้ยโอ้โหมันเอาแล้วว่ะ โอ้ยอ้าว ขวาไม่มองอะเราอะเออ เอาวะแล้วเราสายโซโล่ด้วยวะ ปั๊บมองกันแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเห็นแวบๆฮะหนึ่งเห็นหนึ่งฮะ เอือแตกเอี
Spike down B.
ย งานหยาบแล้วครับงานหยาบแล้วครับเจ๊เอ๋เปล่า ไอ้แตกเอ้ยทำไมมันไม่ตายแต่กูตายแทนอีกนิดเดียวไป let's go
Find you.
เออ
Enemy A.
ไม่โดนฮะจังหวะนี้ฮะสลายโตไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะปาไป เดี๋ยว โอ้โหยิงไปก่อนนะให้รู้ว่ามีกระสุนนะ เออสวย
Got him.
ไม่โดนโอ้โหกูรอดได้ไงวะเนี่ย มีใครรอดไหมมีใครรอดเหมือนกูไหมมีใครเลือดมีใครมีเลือดให้กูไหม จิบหายแล้ว
Our spike carrier is killed.
เออ
Spike down A.
แตก เจ๊ โอ้ยการเด่นมา เราคุ้มการให้เยอะเราครบ
One dead.
สุดจริง
Take hold.
เฮ้ยนี่ไงอ้าว
Enemy B. There.
สวย
See ya.
โหดจริงโหดจริง
Bring them down.
อ่ายิงจนหมดแม็กเขาก็ไม่ตายเขาไม่ล้มให้กูหน่อยเลย เออกูล้มแทน
Last player standing.
เอ้ย
One enemy remaining.
เอาหน่อยไหม มันจะตายแล้วเว้ยมันจะแตกแล้วเว้ยยิงไปเยอะแล้วโอ้โหเฮ้ยเปล่า นั่นแหละตรงนั้นแหละ นี่แหละ ดึมดำดึมดำแน่ๆติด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 เฮ้ย
Hello.
เอ้ยยิงเจาะโมกครับยิงเจาะโมกโอ้
They really think they
เฮ้ยเราก็ทำตัวมีประโยชน์อยู่นะนิดนึงนิดนึง <laughs> ขอนิดนึง ไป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 เพื่อนไปฉันไปด้วย เพื่อนไปไหนฉันไปด้วยจะไม่ดื้อแล้วครับเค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 เราจะตามเพื่อนไป เอือ เอือแตก โดดมาแล้วก็โดดมาแล้ว เจ๊เอ๋ เน่ย่องเบาย่องเบาย่องเบา เออเฮ้ยเขาเอากันแล้วเหรอเขาเอาแล้วเหรอเขาเอากันแล้วเหรอ เฮีย
Your duty is not
ปั๊บปั๊บเอาให้โอ้โห ยิงไงแตกไหม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมึงบังกูมึงบังกู จังหวะนี้จังหวะนี้ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว ปั๊บเขาให้หลบมาเอ้า เอ้า
I have the spike.
อันแน่
Spike down A.
อันแน่มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม อันแน่
One enemy remaining.
กูเหลือจะเชื่อกับตัวเองเลย เออเขาเรียกว่าตัวล่อที่แข็งแกร่งยังไงล่ะ Match point อ้าว เฮ้ยมันแห้งจริงเลย โปงปังโปงปังโปงปัง ไม่เก็บ spike กันอ่ะ แน่ใจนะมึงจะส่ง spike มาให้กูอะมึงคิดเองมึง คิด
I got the spike. I'll find you.
เฮ้ยมันเอาจริงวะเนี่ยมันเอาจริงวะเนี่ยเราเรากูดอกไงอะอ้าวไม่ใช่เออเออเอ้ยอ้า กูไปกดตัวอีกูชินกับเกมอื่นเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย เพื่อนไปเลย เออเพื่อนไปเลยไปเลยเดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลย เดือดเดือดเลยเดือดเลย อันแน่โอเค
Spike down B.
ยิงก็ใส่ไม่ยั้งเลยอ่ะใส่อีกแล้วอ่ะเราอ่ะ
One enemy remaining.
เอ้า เหี้ย ทำไมเพื่อนมึงเล่นง่ายเหมือนโอ้โหมึงคุมคิวเลยฮัลเลยฮัลเลย ฮัลเลยกูไม่ไหวแล้วกูอายเขา เออ เออ
Here.
Attackers win.
เกมนี้จะ victory ไม่ได้นะครับผมจะ victory ไม่ได้ถ้าขาดเจ็ตฝีมือดีอย่างผมนะ <laughs> กระดาปาก
A reality.